ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่านะคะ แต่ว่าแดดก็ร้อนจัดมากๆ ตอนนี้ป๊าป๊ากับน้องอเล็กก็ ว่ายน้ำกันนะคะ แม่จ๋ากะ อยู่ที่เดิมนะคะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ แม่จ๋าก็เป็นแบบร้อนๆหนาวๆเนาะ ก็เลยบ่อยากเล่นน้ำนะคะมื้อนี้แม่จ๋าก็ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เบิ่งสวนผักแน่ เบิ่งอีหยังไปแน่นะคะ นี่ เดี๋ยวแดดออกอีกจักหน่อยนะคะ แม่จ๋าก็ว่าจะ สำรวจสวนผักเนาะ ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนผักแน่นะคะ เพื่อเร่งให้เขามีดอกมีผลให้เราได้เก็บกินทันนะคะ เล่นน้ำเสร็จหนาวพากันมานอนอาบแดด อเล็กหนูไม่ได้ทาครีมกันแดดนั่นนะลูก ทาครีมกันแดดก่อนมาเร็ว
No.
เอา สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจาก Austria ยุโรปนะคะ มื้อนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็คือแบบเฮาบ่ได้ออกไปไสกันนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือแบบว่า แดดร้อนมากๆเนาะป๊าป๊ากับน้องอเล็กเพิ่นก็ว่ายน้ำนะคะ แม่จ๋าก็บ่อยากว่ายเพราะว่า เทิงร้อนเทิงหนาวนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนอยู่แต่ว่า น้ำเขาก็แบบว่าเย็นนะคะ แม่จ๋าก็เลยบ่อยากเล่นเนาะ ตอนนี้แม่จ๋าก็นั่งอยู่นี่แหละในสวนหลังบ้านของเฮาเนาะใต้ต้นไม้นะคะ ทีนี้นั่งไปนั่งมาแม่จ๋าก็คิดได้ว่าแม่จ๋าก็ห่างหายนะคะ จากเรื่องที่มานั่งเว้ามานั่งพูดคุยเล่าอิหยังสู่พี่น้องฟังก็คือแบบแม่จ๋าห่างหายไปนานมากๆเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะคะมีเวลาแม่จ๋าก็เลย มีเรื่องนึงที่แม่จ๋าอยากเล่าแล้วก็แบ่งปันสู่พี่น้องฟังนะคะ อาจจะ เป็นแนวทางในการที่ใครนะคะกำลัง จะทำแบบนี้นะคะ เหมือนที่แม่จ๋ากำลังคิดจะทำนะคะ แล้วก็เรื่องที่แม่จ๋าจะเล่าสู่ฟังนะคะ แม่จ๋าก็หวังว่า จะเป็นแนวทางนะคะ ในการตัดสินใจของใครบางคนนะคะ ที่ กำลังคิดจะทำเหมือนที่แม่จ๋ากำลังทำอยู่นะคะก็ลองมาฟังเบิ่งนะคะว่าเรื่องราวที่แม่จ๋าจะเล่าสู่ฟังนะคะ จะเป็นจั่งไหนนะคะ แล้วก็เรื่องที่แม่จ๋ากำลังเฮ็ดณมื้อนี้นะคะ ก็คือ แม่จ๋ามีความคิดว่าแม่จ๋าจะเอาญาตินะคะ ที่เมืองไทยนะคะมา Coffee โอเค danke ป๊าป๊าบอกเอา coffee ไหมอือฮึ คือสิ่งที่แม่จ๋าจะแบ่งปันเล่าสู่ฟังก็คือว่า ตอนนี้นะคะ แม่จ๋ากำลังที่ดำเนินเรื่องนะคะ ดำเนินเรื่องที่จะเอาญาติที่เมืองไทยนะคะ มาที่นี่นะคะ มาก็คือแบบเหมือนให้เขาได้มาเที่ยวมาดูมาอยู่มาลองดูหน่อยว่า เขาเจ้าจะมักบ่จะชอบบ่ถ้าเกิดว่า มักนะคะ แล้วอยากอยู่ที่นี่นะคะ แล้วเราก็จะมีแผนต่อไปว่า เราจะให้เขาอยู่ในฐานะอะไรนะคะ แล้วเรามีอะไรที่จะให้เขาทำได้บ้างนะคะ ในระหว่างที่เขาอยู่ที่นี่นะคะ อีหยังประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าถ้ามาแล้วนะคะ ไม่ชอบหรืออยู่ไม่ได้ หรือมันไม่ใช่นะคะ ก็แล้วแต่ความสมัครใจของคนที่จะมานะคะ เขาก็สามารถที่จะกลับเมืองไทยเราได้ทุกเมื่อนะคะ ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของเขา อันนี้คือสิ่งที่ แม่จ๋าและป๊าป๊ากำลังทำอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วที่นี่นะคะ แม่จ๋ากะ เริ่มต้นก็คือ เริ่มสตาร์ทนะคะ ความคิดแล้วก็โครงการแผนของเรานะคะ แม่จ๋าเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภานะคะ ซึ่งณ ปัจจุบันเนี้ย ณ วันนี้วันอาทิตย์นี้ที่ 3 เนี่ย ก็คือรวมทั้งหมดแล้วก็เป็นเวลา 50 วันนะคะ ทั้งหมดที่เราดำเนินการนะคะ ที่จะให้ญาติที่เมืองไทยมาที่นี่เนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเล่าสู่ฟังนะคะว่าแผนการของแม่จ๋าน่ะเป็นจั่งไหนนะคะ แล้วอันนี้ก็คือแบบนั่งไปนั่งมาเนาะ แม่จ๋าก็เลย ให้ป๊าป๊า list นะคะ รายการต่างๆ อันนี้น้องอเล็กก็เขียนมั่วซั่วให้ ให้ป๊าป๊า list รายการต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภานะคะ ตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นและลงมือทำนะคะ ปฏิบัติแผนการนี้นะคะ เพื่อให้ญาติมาที่นี่เนาะ นั่นแหละก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภานะคะ และจนถึงวันนี้ 3 กรกฎาคมนะคะ ก็คือณวันนี้วันอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือ รวมทั้งหมดแล้วเป็น 50 วันนะคะ แม่จ๋าก็เลยลองมารวบรวม ทุกสิ่งทุกอย่างขั้นตอนอะไรต่างๆที่เราทำนะคะ คือมีอะไรบ้างเนาะ คือจริงๆแล้วแม่จ๋าจะให้ญาติมาในเรื่องของ วีซ่าแบบเยี่ยมเยือนหรือแบบนักท่องเที่ยวหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าที่นี่คือแม่จ๋าก็บ่อยากแบบดำเนินการหลายครั้งนะคะ แม่จ๋าก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเกิดว่าเขามานะคะ แล้วเขาชอบเขาอยากอยู่ที่นี่ต่อก็คือทำยังไงได้บ้างที่เขาจะไม่ต้องมาแค่ 90 วัน หรือมาอยู่แค่ 3 เดือนนะคะ แล้วเขาก็กลับเมืองไทยแล้วก็ไปทำเรื่องให้เขากลับมาใหม่อะไรประมาณนี้ คือแม่จ๋าไม่อยากทำขั้นตอนตรงนั้น แล้วทีนี้แม่จ๋ากับป๊าป๊าก็เลยมีความคิดว่า งั้นเราจะทำวีซ่าดีให้เขาก็คือให้เขามาได้สูงสุดประมาณคือแบบ ให้ได้นานที่สุดเท่าที่เขาจะมาได้นะคะ ในครั้งแรกแล้วเราจะดำเนินการได้ยังไงนะคะ ซึ่ง ป๊าป๊าก็ ไปหาข้อมูลมาแล้ว เราก็จะทำวีซ่าดีให้เขานะคะ ก็คือ ในวีซ่าดีเนี่ย อันดับแรกนะคะ คือเขามาเขาก็จะอยู่ได้ประมาณ ประมาณ 6 เดือนนะคะ แล้วก็ในระหว่าง 6 เดือนเนี่ย เราก็ จะเป็นเวลาที่พิสูจน์เขานะคะ ว่าคนที่จะมาน่ะเขาอยู่ได้ไหม เขา จะทดลองไปเรียนได้ไหม แล้วเขาจะ หรือไปทำงานหรืออะไรได้ไหมนะคะ ก็คือให้แบบว่าให้เขาได้มีเวลาพอที่จะตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าเราทำวีซ่าให้เขามา 6 เดือนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ไม่ได้ เขาอยากอยู่สักอาทิตย์เดียว 2 อาทิตย์ หรือ 3 อาทิตย์ หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เขาเลย แล้วแต่คนที่จะมานะคะ เขาอยู่ได้แค่ไหน เขาก็สามารถกลับได้ตลอดเวลาตามที่เขาต้องการนะคะ นั่นแหละ อันนี้คือความหมายที่แม่จ๋าก็เลยเริ่มมีความคิด เริ่มมีการวางแผนว่า ถ้าอย่างนั้นก็คือให้คนที่จะมาเนี่ย ให้เขาไปเรียนในเรื่องของภาษานะคะ แล้วก็แม่จ๋าก็หาโรงเรียนให้เขาเรียนนะคะ ซึ่งเป็น โรงเรียนที่เมืองไทยของเรานะคะ ไปเรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ เวลาเรียนก็คือเริ่มวันที่ 18 พฤษภานะคะ จะสิ้นสุดวันที่ 22 กรกฎานะคะ แล้วก็ จะมีการทดสอบนะคะ สอบก็คือวันที่ 25 กรกฎาคม ถ้าเขาสอบแล้วนะคะ ผลสอบผ่านนะคะ เขาก็จะถือใบผลสอบนั้นมาด้วยนะคะ ซึ่งเวลาเราไปทำวีซ่ายื่นวีซ่า มันก็จะทำให้การยื่นวีซ่าของเราได้การ หมายถึงว่าได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเรามีผลการเรียนA1 มานำเอียงประมาณนั้น ขอบคุณครับป้าปา
ขอบคุณครับ
กาแฟ ขอบคุณครับสำหรับกาแฟ ที่นี่นะคะ หลังจากที่เขามีผลสอบ A1 มาแล้วเนาะ เวลาเขาไปยื่นวีซ่าก็คือเขาก็จะค่อนข้างที่จะ เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะปฏิเสธเราก็คือน้อยมากนะคะป๊าป๊าก็นั่งได้นะ ยูก็ห่มผ้าสิ โอเค <laughs> ป๊าป๊าบอกใส่แต่กางเกงว่ายน้ำก็เลยบอกย้ายเก้าอี้ไปตรงนู้น ฉันทำวิดีโออยู่ก็เลยบอกป๊าป๊าเนาะ นั่นแหละ Thank you for coffee ป๊าป๊า นี่แหละ กิจวัตรประจำวันของป๊าป๊าคือชงกาแฟให้มาม่า ตั้งแต่ตื่นนอนก็จะแก้วนี้แหละ
Nicht die Bienen tot machen, hab ich gesagt.
ชอบไปเล่นผึ้งที่เขาตอมดอกไม้ ตอมดอกลาเวนเดอร์ แล้วที่นี่เพิ่นก็จะไปแบบไปดึงไปเด็ด แล้วผึ้งก็ต่อยวันละ 2-3 ตัวน้องอเล็ก แต่ว่าก็บ่เข็ดนะคะ ก็ไปคือเก่านะคะ ผึ้งก็ต่อยซุมื้อนะคะ บ่จำนะคะ นั่นแหละ กะเรื่องของวีซ่าก็จะง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามีผลสอบ A1 มานำนะคะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเขาได้มาแล้วเขามาที่นี่นะคะ เขาก็จะสามารถอยู่ที่นี่ได้ยาวนานถึง 6 เดือนนะคะ แล้วในระหว่างนี้นะคะ เราก็สามารถไปหาที่เรียนหาที่ทำงานหรืออะไรให้เขาก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาชอบและเขาอยากอยู่ที่นี่ต่อนะคะ แต่ถ้าว่าเขาบ่อยากอยู่ก็บ่เป็นหยังทุกสิ่งอย่างก็คือทำมาสอบมาก็ไม่เป็นไรสำหรับผล A1 นะคะ ถ้าเขาอยากกลับก็คือกลับไปบ่เป็นหยังนะคะ อันนี้คือความคิดของแม่จ๋าเนาะ แต่ที่นี่นะคะ ความคิดของเราของแม่จ๋ากับป๊าป๊าก็คือมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ พี่น้อง แม่จ๋าเขาบอกเลยว่าถ้าใครที่ไม่มีอย่างอยู่ไกลเนาะยังอยู่ไกลจากญาติเหมือนแม่จ๋าเนี่ยอยู่ทางนี้ ถ้าคนทางเมืองไทยนะคะ เราไม่สามารถพึ่งพาอาศัยใครได้ มันก็จะเป็นอะไรที่ยากมากๆนะคะ ที่เราจะดำเนินการเอาใครสักคนนะคะ มาด้วยอยู่ที่นี่ด้วยหรือมาเที่ยวมาเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะคะ หนึ่งแหละคือเราต้องมีใครสักคนที่เราพึ่งพาอาศัยได้ แล้วก็ แต่สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือว่าเราต้องมีทุนนะคะ มีทุนที่จะดำเนินการต่างๆนะคะ ถึงคุณจะมีใครนะคะที่พึ่งพาอาศัยได้ แต่ว่าถ้าเงินของคุณขาดขาดเขินหรือ ไม่คล่องนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะดำเนินการทุกสิ่งอย่างคือยากมากนะคะ สิ่งสำคัญเลยเราต้องมีทุนนะคะ ในการที่จะพาใครคนใดคนหนึ่งมานะคะ อย่างคือแม่จ๋าว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนหน้านี้นะคะ แม่จ๋าบ่ได้คิดว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะแม่จ๋าคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่อยากจะมา เขาเต็มใจและเขาอยากมาแค่ไหนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แม่จ๋าคิดนะคะ
Nicht die Bienen tot machen.
แล้วในเมื่อคนที่เขามาเขาอยากมานะคะ แม่ จ๋าก็เลยโอเค
I told you.
ก็ สามารถที่จะ support ได้ให้มาได้ไม่เป็นไรแล้วทางด้านของพ่อบ้านแกก็คือโอเค ไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถ support ถ้าคนที่มาเขาอยากจะมาและเต็มใจที่จะมาจริงๆ อันนี้คือเขาคุยกันนะคะนี่เริ่มต้นเขาก็คือย้ายไปหอนะคะ วันที่ 15 พฤษภานะคะ ก็คือเป็นวันที่เริ่มต้นที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือ ที่โรงเรียนเขาก็มีหอให้พักเนาะแม่จ๋าก็เลยเพื่อความสะดวกและง่ายนะคะแม่จ๋าก็ จองที่พักอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ เป็นหอในโรงเรียนให้เขานะคะ แล้วก็มีคอร์สเรียนภาษาก็คือ 2 เดือนนะคะ เดือนแรกก็เรียนครึ่งวันตอนเช้า แล้วก็เดือนที่2ก็คือเรียนครึ่งวันตอนบ่ายอย่างประมาณนี้นะคะ ก็ที่นี่นะคะ ก็เนี่ยแหละจะจบคอร์สวันที่ 22 กรกฎาคมแล้ววันที่ 25 ก็สอบนะคะ ที่นี่ ค่าใช้จ่ายนะคะ ในการเรียนนะคะ เฉพาะค่าเรียนนะคะ แล้วก็เฉพาะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าห้องนะคะ เอาค่าคอร์สเรียนก่อนเนาะ คอร์สเรียนก็คือที่แม่จ๋าสมัครแล้วก็จ่ายไปให้ก็คือ 25,000 นะคะ ในการใช้ เวลาเรียน 2 เดือนนะคะสำหรับจบคอร์สหนึ่งเนาะ ของ RI นะคะ ภาษาเยอรมันเบื้องต้นนะคะ แม่จ๋าจ่ายไป 25,000 นะคะ แล้วที่นี่ค่าหอ ก็คือแบบค่าห้องนั่นแหละ ค่าห้องก็เป็นห้องแอร์เนาะ ก็คือเดือนละ 4,000 นะคะ แล้วก็ ค่าน้ำเนี่ยเขาเจ้า คิด 200 นะคะ คิด 200 จะใช้น้อยใช้มากก็แล้วแต่คุณก็คิด 200 แต่ว่าค่าไฟก็คือหน่วยละเท่าไหร่เท่าไหร่คุณใช้ไฟไปเท่าไหร่ก็คูณไปเท่านั้นอะไรประมาณนี้เนาะ ที่นี่แม่จ๋าก็เลยมาคำนวณว่า 50 วันนะคะ ที่เขาไปอยู่ที่นั่นนะคะ แม่จ๋าจ่ายเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็คือแม่จ๋าให้ป๊าป๊า list ออกมาแล้วนะคะ ก็คือ เฉพาะค่าคอร์สเรียนนะคะ แล้วก็ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟนะคะ อันนี้ยังไม่มีค่ากินนะคะ ไม่มีค่ากินเนาะ ก็คือจ่ายไปทั้งหมด 39,768 บาทนะคะ อันนี้คือเวลา 50 วันนะคะ แล้วทีนี้นะคะสำหรับค่ากินค่ารถค่าลาค่าแท็กซี่ไปมาบางครั้งโน่นนี่นั่นนะคะ สิ่งที่จ่ายไปก็คือ 24,350 บาทนะคะ เวลา 50 วันนะคะ นับจนถึงวันปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาเนาะ นั่นแหละแล้วทีนี้นะคะ อันนี้คือในส่วนที่ป๊าป๊าเป็นคนจ่ายไปนะคะ แล้วก็แม่จ๋าก็ดูรายการโอนเงินรวบรวมแล้วนะคะ ยอดเงินมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็คือรวมทั้งค่าเรียน ค่าอยู่ค่ากิน ค่ารถ ค่าราคาทุกสิ่งอย่างแล้วล่ะนะคะ ก็คือตกอยู่ที่ 64,118 บาทนะคะ 64,118 บาท อันนี้คือในส่วนที่ของป๊าป๊าเป็นคนจ่ายไปเนาะ แต่ว่าทีนี้มันก็จะมีในส่วนของที่แม่จ๋า จ่ายบ้าง หรือแอบจ่ายให้บ้างในความที่ไม่พอหรือในเหตุการณ์ที่แบบอะไรกระจอกกระแจกจุกกระจิกอย่างประมาณนั้น คือในส่วนที่แม่จ๋าจ่ายไปก็13,000นะคะ 13,000ก็คือมารวมกับยอดของป๊าป๊าก็คือทั้งหมดที่เราจ่ายไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาจนถึงวันที่ 3 กรกฎานี้นะคะ รวมเป็น 50 วันเนาะ ยอดที่เราจ่ายไปทั้งหมดก็คือ 74,418 บาทนะคะ ก็รวมแล้วนะคะ ตัวเลขก็ประมาณนี้ก็คือ 4,418 บาทนะคะ คือตัวเลขทั้งหมดที่เราจ่ายไปนะคะ ระยะเวลา 50 วันนะคะ แล้วที่นี่ เริ่มจากพรุ่งนี้เราก็จะต้องมีการจ่ายเพิ่มนั่นก็คือทุกๆวันจันทร์นะคะ เราก็จะโอนค่าอยู่ค่ากินไปให้ คือทุกๆวันจันทร์ แต่ส่วนมากก็จะไม่ถึงนะคะ ส่วนมากก็จะ4-5 มื้อหมด 4-5 มื้อหมด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอก่อนอะไรก่อนก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งก็ ส่วนมากจะบ่ครบอาทิตย์นะคะ ปกติคือตกลงกันไว้ว่าก็จะให้เขาอาทิตย์ละครั้งนะคะ แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าด้วยความไม่พอไม่อะไรนู่นนี่นั่นเราก็เพิ่มให้เพิ่มให้นะคะ แต่ก็คือนั่นแหละก็เริ่มใหม่มื้ออื่นก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะมีก็คือจากนี้ไปจนถึงวันที่เขาสอบนะคะ จากวันที่ 3 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 25 กรกฎาคมนะคะ วันที่เขาจะสอบเนาะก็คือ มันก็จะมีเวลาเหลืออยู่อีกประมาณสัก4 อาทิตย์นะคะ4 อาทิตย์ก็คือแม่จ๋าคิดว่าอาทิตย์ละ 1,800 บาทนะคะ มันก็จะเป็นเงิน 7,200 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเขาไปลงคอร์สสอบสมัครสอบวันที่ 25 ก็คือเขาต้องมีค่าสอบA1 นะคะ 5,200 บาท อันนี้ก็คือต้องจ่ายนะคะ รวมทั้งหมดแล้วก็จะประมาณ 12,400 บาทนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเขาอยู่จนถึง 25 หรือสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนกรกฎาคมคือแม่จ๋าคิดว่าค่าน้ำค่าไฟค่าห้องของเขานะคะ แม่จ๋าจะต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 7,000 นะคะ ไม่เกินนี้คิดว่านะ แต่ก็คืออาจจะ ลดแน่นิดหน่อยนะคะ แต่ก็คือประมาณ 7,000 ประมาณนี้ แล้วก็แม่จ๋าก็หวังว่ามันจะไม่เกินนี้นะคะ คือที่ยอดเมื่อวานที่แม่จ๋าจ่ายไปเนาะ เฉพาะค่าน้ำค่าห้องแล้วก็ค่าไฟก็คือ 6,000 กว่านะคะ พี่น้อง 6,000 กว่ากับ 7,000 เพราะฉะนั้นนะคะ แม่จ๋าก็เลยคิดว่าสิ้นเดือนนี้น่ะแม่จ๋าก็ตีไปเลยว่าค่าน้ำค่าไฟค่าห้องเขาจะหมดไปประมาณ 7,000 แม่จ๋าหวังว่าจะไม่เกินนี้นะคะ นั่นแหละแล้วทีนี้ก็คือรวมค่าใช้จ่ายที่แม่จ๋าคำนวณตัวเลขมาคร่าวๆ คืออย่างน้อย หรืออะไรคือเราต้องจ่ายประมาณนี้ก็คือเราต้องจ่ายเพิ่มอีก 19,400 บาทนะคะ แล้วก็คือสรุปแล้วก็คือ กว่าจะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ทุกสิ่งอย่างที่เราจ่ายไปเนาะ และ สิ่งที่เรายังไม่จ่ายนะคะ แม่จ๋าคิดว่าน่าจะจบอยู่ที่ 93,818 บาทนะคะ ในการเรียนภาษาเยอรมันครั้งนี้แล้วก็ในการไปสอบA1 นั่นแหละค่ากินค่าใช้จ่ายค่าอยู่ค่าอะไรต่างๆนานานะคะ ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ที่แม่จ๋าคาดว่านะ ก็คืออยู่ที่ 93,818 บาทนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาจบคอร์สแล้ว คือเขาต้องกลับบ้าน ณวันนั้นแหละ ณวันที่ตัวเลขที่ 93,000เนี่ยที่แม่บวกให้ก็คือ มันก็จะมีเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ถ้าเขาผ่านก็คือจะเป็นเรื่องของการทำเอกสาร การแปล การ มีตั๋วเครื่องบินไปกลับ หรือค่าใช้จ่ายค่ารถกลับบ้าน ค่าเดินทางไปกรุงเทพหรืออะไรนู่นนี่นั่น คือ จะเท่าใดล่ะแม่จ๋าว่าอาจจะ150,000พอไหมถ้ารวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเลยนะ150,000พอบอแม่จ๋าไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะพอไหมสำหรับ150,000นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ แม่จ๋าก็บ่ฮู้ดอกนะ แต่ว่าสำหรับความคิดของแม่จ๋าแม่จ๋าก็ว่ามันหนักหนาสาหัสอยู่นะคะ การที่เราจะพาใครคนใดคนหนึ่งมานะคะ แล้วก็มาตาม แผนการที่เราคิดแล้วก็ตั้งใจไว้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นถ้ามาท่องเที่ยวหรือมาอะไรธรรมดาก็คือมาได้เลยนะคะบ่เป็นหยัง แล้วก็ค่าใช้จ่ายหรืออิหยังมันก็อาจจะไม่เท่านี้นะคะ ไม่เท่านี้เนาะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็อาจจะถูกนะคะ ถูกมากกว่านี้ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเรียน เราไม่ต้องไปสอบไปอะไรเดินทางค่าอยู่ค่ากินนู่นนี่นั่นนะคะ คือเราสามารถยื่นวีซ่าแล้วก็ให้ญาติให้หยังมาเที่ยวมาเยี่ยมได้เลยอะไรประมาณนี้ มันก็จะถูกกว่ามาก แต่ว่าในความคิดของแม่จ๋าคือเขามาอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่า คือด้วยความที่ญาติที่จะมาเขาก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ ไม่รู้ภาษาเยอรมัน เพราะ ฉะนั้นนะคะแม่จ๋าก็เลยมีความคิดว่า ให้เขาเรียนกับครูที่คนไทย แล้วก็มีเพื่อนที่คนไทย หรือ ถ้าเราไม่เข้าใจหรืออะไรเราก็สามารถพูดคุยถามเป็นภาษาไทยได้หรืออะไรได้ให้พอเข้าใจภาษาเบื้องต้นนะคะ แล้วเขาจะได้รู้ว่าการเรียนภาษาเยอรมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังมีความตั้งใจอยู่ก็โอเคก็มา พอมาแล้วพอมาอยู่ที่นี่ทุกอย่างก็จะกลายเป็นภาษาเยอรมัน จะไม่มีภาษาไทย จะไม่มีภาษาอังกฤษนะคะเพราะคุณก็ไม่ได้มีเรียนภาษาอังกฤษก็คือไม่เป็นอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการปูทางปูพื้นฐานให้เขาไว้ก่อน แม่จ๋าก็เลยยอมเสียนะคะ ยอมที่จะเสียยอมที่จะ หมดตรงนั้นไปกับเขานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะตั้งใจแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแล้วเขาก็อยากมานะคะ คือแม่จ๋าก็เลยให้โอกาส แต่ว่าพอมานั่งเบิ่งตัวเลขแล้วแม่จ๋าก็เลยเว้ากับป๊าป๊าว่า ตัวเลขตัวเงินมันไม่ใช่น้อยๆ ที่นี่ ถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้ว ถ้าเขาสอบไม่ได้ หรือเขาไม่มาหรือเขาเปลี่ยนใจ คือป๊าป๊าจะเสียใจไหมกับสิ่งที่สูญเสียไปหรืออะไร แกบอกว่าแกไม่เสียใจ นะคะ แกยินดีให้ถ้าคนคนหนึ่งบอกว่าอยากขอโอกาส อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ป๊าป๊าเพิ่นก็ โอเคนะคะ แล้วถ้ามาแล้วไม่ชอบไม่อยู่ไม่เป็นไร สิ่งที่เราลงทุนไปแล้วอย่างน้อยเราก็หยิบยื่นโอกาสให้เขา อันนี้คือสิ่งที่ป๊าป๊าพูดมาตลอดนะคะ เพิ่นจะบ่เสียใจนะคะ กับสิ่งที่เสียไปทุ่มเทไปให้กับคนคนหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นหวังว่าคนเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนเราอยากเรียนรู้เราอยากอะไรบางคนคือ ทุกๆคนเขาไม่ได้มีโอกาสนะคะ น้อยคนมาก บางคนแทบจะไม่มีโอกาสอะไรเลยกับชีวิตนะคะ แต่กับอีกใครหลายๆคนที่มีโอกาสที่มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่กลับไม่ไขว่คว้าไม่อะไรเลยก็มีนะคะ แต่ทีนี้ความคิดของป๊าป๊าก็คือ แกก็หวังว่าใครสักคนหนึ่งจะเปลี่ยนนะคะ นั่นแหละ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนสิ่งเดิมๆ เปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ นั่นล่ะ ป๊าป๊าเพิ่นก็เลยแบบว่ายอมทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งนะคะ ขอแค่ว่ามีความตั้งใจจริงที่จะมาที่จะเปลี่ยนหรืออะไร คือแกได้หมดนะคะ แล้วถ้ามานะคะ เพิ่นก็วางแผนวางอนาคตไว้ให้ทุกสิ่งอย่างนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากทำคุณอยากอะไรคือแกสนับสนุนทุกอย่างนะคะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ คนที่จะมานะคะ ว่าคุณจะขวนขวาย คุณจะหยิบเอาโอกาสนั้นไหมนะคะ นั่นล่ะ ยังไงก็ คอยเบิ่งกันต่อไปนะคะ คอยเบิ่งกันต่อไป แต่แม่จ๋าก็คิดว่า คือในใจแม่จ๋าแม่จ๋ารู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ แต่แม่จ๋าก็บ่อยากเว้าอิหยังหลายเนาะก็รอให้ถึงเวลา นะคะ ถึงเวลานั้นเนาะ แต่ป๊าป๊าก็คือไม่คิดไม่เผื่อไม่อะไร คือแกว่าอะไรจะเกิดก็เกิด คือแกไม่ได้ซีเรียส เพราะแกก็ทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งให้โอกาสเต็มที่เต็มร้อยนะคะนั่นล่ะ แกก็จะไม่ได้เผื่อความผิดหวังอะไร แต่สำหรับแม่จ๋าก็คือแบบ คือเขาก็ support เต็มที่เนาะ แกก็ support เต็มที่ แล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรแกก็เต็มที่อ่ะ แกเต็มที่ เพราะว่าแกก็มองเห็นความตั้งใจของคนคนหนึ่งนะคะ นั่นแหละที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แค่นั้นเพิ่นก็ดีใจ แล้วก็เพิ่นก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่นะคะ อันนี้คือในส่วนความคิดของป๊าป๊านะคะ แต่สำหรับความคิดของแม่จ๋าเองภายในใจคือว่าคิดหนักนะคะแม่จ๋าคิดหนักแล้วก็ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แม่จ๋าเว้าบ่ได้เนาะ เราไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้นะคะ บางทีเราก็ บางทีเราก็ต้องปลงเนาะปลงแล้วก็ทำ อะไรให้มันเป็นแบบ ก็บ่รู้อะก็เดี๋ยวจั่งใดก็รอเบิ่งนะคะรอเบิ่งสิ้นเดือนนี้นะคะ ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวจั่งใดแม่จ๋าจะมาอัปเดตนะคะ มาเล่าสู่พี่น้องฟังใหม่เนาะว่าเหตุการณ์ต่างๆต่อจากนี้ไปในสิ่งที่แม่จ๋ากับป๊าป๊าตั้งใจไว้นะคะ จะเป็นยังไงแล้วคนที่จะมาจากเมืองไทยนะคะ เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวรอมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ของพวกเราเนาะก็เดี๋ยว เย็นๆนะคะ อาจจะมีการปิ้งย่างบาร์บีคิวอะไรของน้องอเล็กไปแหละนะคะนั่นแหละสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีความสุขสุขกายสุขใจนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจะแนวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าปาสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ